ลูกขอถวายการสอนพระบาลี ขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 นมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เราต่อเรื่องมัฏฐกุณฑลีนะคะ เมื่อวันก่อนถึงตรงนี้นะคะ เมื่อวันก่อนเราถึง หน้า 23 เนาะ วันนี้เราก็ขึ้นหน้านี้เลยนะคะ ตรงนี้มันจะต่อมา 24 หน่อยนึงนะเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เมื่อวานนะ เมื่อวันอังคารเนาะค่ะ 24 แล้วก็มาต่อตรงนี้เลยหน้า 24 นะคะ เดี๋ยวเราจะเกริ่นเรื่องของ มัฏฐกุณฑลีก่อนนะคะ ชื่อของมัฏฐกุณฑลีเนี่ยมาจากชื่ออะไรรู้ไหมคะ เป็นมานพอะนะคะ มานพที่ทำไมคะ ผู้มี ต้มหูอะค่ะ ต้มหู อันเกี้ยง คือไม่ได้ทำลายอะไรเลยนะ เกี้ยง เพราะว่าพ่อเขาทำให้นะคะ แล้วก็ กล่าวถึงตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ในกรุงสาวัตถีอะค่ะ มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าอทินนะปุพกะ ก็คือพ่อเขาอะนะคะ จริงๆพราหมณ์คนนี้เป็นเศรษฐีแต่เป็นคนที่ขี้เหนียวนะคะ เขาไม่เคยให้สิ่งของอะไรอะไรแก่ใครเลย เขาถึงได้ชื่อว่าอทินนะปุพกะ คือ คนในเมืองสาวัตถีเป็นคนตั้งให้นะคะ แล้วตอนนี้พอเขาได้บุตรชายอ่ะ โอ้โห เขาก็รักลูกเขามากเลยนะ ได้บุตรชายขึ้นมา เสร็จแล้วภายหลังเขาก็ คิดว่าจะทำยังไงดี เราก็อยากมีให้ลูกอ่ะ ให้บุตรเรามีเครื่องประดับ เขาก็เลยคิดว่าจะไปจ้างช่างทองใช่ไหมคะ แต่ว่าคิดไปคิดมาช่างก็คงจะคิดค่ากำเนิด อย่างนั้นทำไงดี แล้วก็ เอาทองมาทำไมคะ มาทำต้มหูเอง พ่อเขาประหยัดมากก็เลยกลายเป็น มาทำเองอะค่ะ ก็เลยเป็นต้มหูที่แบบเรียบๆอะค่ะ เกลี้ยงเลยนะคะ ไม่มีลวดลายอะไรนะคะ แบบง่ายๆ ต่อมาเมื่อบุตรชายเขา เติบโตได้อายุ16ปีแล้วใช่ไหมก็เกิดโรคค่ะเป็นโรคผอมเหลืองนะคะผอมเหลืองนี่คือโรควัณโรคอะนะคะ แม่เขาก็คือนางพามณีก็เลย บอกกับ พราหมณ์ที่ชื่ออทินนะปุพกะว่า บอกกับสามีว่า ลูกเราเป็นอย่างเงี้ยนะควรจะตามหมอมารักษานะ ทีนี้พราหมณ์พอท่าน คุยกับ ภรรยาแล้วเขาบอกว่าโอ้ไม่ได้หรอก ถ้าตามหมอมารักษาเราก็ต้องเสียข้าวของเงินทองเยอะแยะใช่ไหมคะจะต้องสิ้นเปลืองทรัพย์สินของเรา นางพราหมณีก็เลยบอกว่าแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ พราหมณ์ก็ตอบว่า ถ้าเกิดเรารักษาอย่างเงี้ย เราก็จะ ทรัพย์ของเราถ้าเราไม่ รักษาทรัพย์ของเราก็จะไม่ขาดไปนะคะเหมือนกับว่ายังอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดตามหมอมาเนี่ยทรัพย์ของเราก็จะยังอยู่เหมือนเดิมไหมก็ไม่มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ตอนนี้ต่อมาก็ ใช้วิธีว่าไปถามหมอ ถามพวกหมอว่า ถ้าเป็นโรคลักษณะเนี้ยแล้ว ถ้าท่านจะใช้ยาอะไร ถ้าเป็นโรคชนิดเนี้ยท่านจะใช้ยาอะไรรักษาเขาก็บอกว่าไปหาเปลือกไม้เนาะ แล้วก็มาทำเองอะค่ะ พ่อเขาก็คือนายพรานก็คือ มาเอาเปลือกไม้อะมาทำอาการลูกก็ทรุดหนักไป กำเริบขึ้นน่ะนะคะก็แย่ลงแย่ลง จนกระทั่งไม่สามารถที่จะเยียวยาได้แล้วใช่ไหมคะ จน ไปตามหมอมา พอจะไปตามหมอมาแล้วก็กลัวคนเข้ามาเยี่ยมกลัวหมอรู้แล้วก็ชาวบ้านรู้นะคะว่าลูกว่าในบ้านเราอ่ะมีทรัพย์สมบัติใช่ไหมกลัวคนจะเห็นสมบัติของตัวก็ทำยังไงคะ ก็เลยพาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะที่นอนกำลังใกล้จะตาย <laughs> ออกมาไว้ตรงระเบียงอ่ะนอกบ้าน เสร็จแล้ว <coughs> ชนทั้งหลายในหมู่บ้านนั้นน่ะนะคะในกรุงสาวัตถีก็รู้หมดว่าเนี่ย แบบ พราหมณ์เนี่ยทำแบบนี้กับลูกนะทำไม่ถูกต้อง ในขณะนั้นเองพระพุทธเจ้าเราก็ ตรวจดูญาณเนี่ยนะคะว่า เวลา ช่วงนั้นก็เป็นเวลาจวนสว่างแล้วนะคะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จออกจากพระมหากรุณาสมาบัติอ่ะเพิ่งออกจากสมาบัติใช่ไหม ก็ทรงตรวจดูโลกนะคะดูด้วยอะไรพุทธจักษุนะคะทอดพระเนตรไปดูเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเวไนยสัตว์ก็คือเผ่าพันธุ์นะคะสัตว์เวไนยสัตว์ก็คือเผ่าพันธุ์ที่พระองค์พอที่จะสอนหรือแนะนำได้นะคะซึ่ง คนเหล่านี้ทำไมคะมีกุศลเยอะไงกุศลมูลอันหนาแน่นแล้วอ่ะพร้อมที่จะ บรรลุธรรมได้นะคะ พอเสร็จแล้วก็สามารถพระพุทธองค์ก็เลยคิดว่า จะได้ทรงแผ่ ตะข่ายนะคะก็คือพยานเนี่ย ไปในหมื่นจักรวาลนะคะ เมื่อตอนนี้มานพที่ชื่อมัฏฐกุณฑลีที่เป็นลูกชายเป็นวัณโรคเนี่ยค่ะที่ใกล้จะตายเนี่ย <coughs> พระพุทธเจ้าท่านก็ ตรวจ ข่ายคือพยานของท่านเนี่ยนะก็เห็นอาการ อ๋อตอนนี้อยู่ตรงไหนอยู่อ๋อนอนอยู่ตรงระเบียงข้างนอกของบ้านพราหมณ์ที่เป็นเศรษฐีขี้เหนียวนะคะ พระศาสดาก็ทอดพระเนตรเห็นเข้าก็ทรงทราบว่าบิดาเนี่ย เอาลูกออกเอาบุตรชายออกมาอยู่นอกเรือนนะคะภายเสร็จแล้ว ก็ <coughs> คิดว่าเอ๊ะจะทำเนี่ยลำพึงกับตัวเองว่าจะทำยังไงดีมานพเนี่ยจะทำให้จิตต้องการให้มานพ ที่ชื่อมัฏฐกุณฑลีเนี่ย มีจิตเลื่อมใสในพระองค์ใช่ไหม เพื่อก่อนตายอ่ะเขาเรียกว่าทำกาละนะก่อนตายก็เรียกว่ากาละนะคะการตายเนี่ย จะได้ไปเกิดในวิมานนะคะทองสูง30 ยอดในชั้นดาวดึงส์นะคะ ซึ่งเป็นเทวโลกนะคะ มีนางอัปสรเป็นบริวาร 1,000 นะคะ แล้วก็ ฝ่ายพราหมณ์เนี่ย ก็คือ อธินกะกุตเนี่ยเขาเป็นพ่อใช่ไหมคะ ก็จะทำชาปนกิจสรีระใช่ไหม พระองค์ก็แบบรู้ก่อนเลยนะรู้ล่วงหน้านะว่าร้องไห้ในป่าช้านะคะเทพบุตรก็คือตัว มัฏฐกุณฑลีเองอ่ะกลายเป็นเทพบุตรนะ แล้วก็คือจะมองดูอัตภาพของตนน่ะก็คือสูงประมาณ3 คาวุตนะคะเขาเรียกว่า300เส้น ประดับด้วยเครื่องอลังการเครื่องอลังการก็คือเครื่องประดับนะคะหนัก60เล่มเกวียน มีนางอัปสรเป็นบริวารนะคะ 1,000 นะ ตอนนี้ เมื่อคิดอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ <coughs> คิดว่า สิริสมบัตินี้เราได้ด้วยกรรมอะไรหนอ เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมเราได้มาอยู่ชั้นวิมานอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีนางอัปสรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นบริวารต้องเป็นพันเนี่ย ก็เล็งดูก็ทราบว่าได้ด้วยจิต ที่เลื่อมใส ก็คือหมายถึงเลื่อมใสใครคะก็เลื่อมใสในพระพุทธศาสดาใช่ไหมคะ <coughs> บิดาไม่ให้หาหมอ ประกอบยาก็ประกอบเองทำไอ้ต้มหูก็ทำเองนะเพราะเกรงว่าทรัพย์ของตนน่ะจะหมดไปนะคะแต่ในที่สุดก็ต้องมาทำไมลูกก็ต้องตายแล้วตัวเองก็ร้องห่มร้องไห้อยู่ที่ไหนที่ป่าช้านะ แล้วตอนนี้เราจะทำให้เขาถึงประการอันแปลกนะคะดังนี้ด้วยความขัดเคืองในบิดานะ ที่ทำกับเขาแบบนี้นะซึ่งไม่สามารถที่จะไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าได้เลยแล้วก็ ไม่เคยทำบุญทำทานเลยนะเพราะว่าบิดาเป็นคนขี้เหนียวไง ต่อมา <coughs> นะคะ พอถึง พราหมณ์เนี่ย ก็เห็น ตัวมัฏฐกุณฑลีเนี่ย แปลงร่างมาก็คือเป็น เทวดาใช่ไหมคะแล้วก็กลับลงมาเป็นหน้าตาเหมือนบุตรชายก็คือมัฏฐกุณฑลีนะคะ ทีนี้ก็ถามว่า ตัวพราหมณ์ก็ถามเทพบุตรเทพบุตรก็คือมัฏฐกุณฑลีนะ ถามว่าท่านน่ะไปเกิดในภพไหนหรอ เทพบุตรก็บอกว่าเกิดในดาวดึงส์ แล้วท่านน่ะทำกรรมอะไรอ่ะท่านถึงได้ ขึ้นไปอยู่ชั้นดาวดึงส์แล้วก็ได้อยู่ชั้นวิมานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีนางอัปสรด้วยตอนนี้ก็คือ ก็ ตัว เทพบุตรก็ตอบว่า เราได้ทำจิตเลื่อมใสในพระศาสดานะคะ <coughs> แล้วก็ได้เกิดในสวรรค์เนาะตอนนี้ต่อมา <coughs> ก็พูดลักษณะว่า ถ้าเกิดว่า ในการจบคาถานะคะพูดถึงการจบคาถาเนี่ยความตรัสรู้ธรรมจะมีแก่สัตว์ประมาณ 84,000 นะคะ มัฏฐกุณฑลีเนี่ยเทพบุตรเนี่ย จะเป็นพระโสดาบันนี่หมายถึงตอนนี้ที่กำลังคิดอยู่นะคะ แล้วก็ถึงอทินนกะปุพกะพราหมณ์เองก็เหมือนกัน ก็คือ จะได้เป็น พระโสดาบันเหมือนกันนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วอ่ะ เหมือนกับว่า เทพบุตรเนี่ยมาโปรด พระบิดา พราหมณ์ก็คือ บิดานะ แล้วก็เลยบอกว่าทำจิตเลื่อมใสท่านก็เลยกลายเป็นว่า พอลูกชาย <coughs> ทราบ จากลูกชายว่าทำจิตเลื่อมใสพระพุทธเจ้าแล้วก็ จะได้ไปเกิดชั้นสวรรค์ใช่ไหมชั้นดาวดึงส์เนี่ยนะคะ ก็ทำไงคะก็ตัวเองก็เลยพราหมณ์ก็เลย ไปที่ เข้าเฝ้าใช่ไหม เฝ้าพระศาสดาแล้วก็ ถวาย ก็คือ ภัตตาหารใช่ไหมคะก็คือหมายถึงว่า กราบทูลท่านอะให้มาที่บ้านของพราหมณ์ ก็คือแล้วก็เพื่อจัดอาหารให้แล้วก็ฟัง นะคะอันนี้วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนเนาะเราก็เริ่มเรื่องเลยนะประมาณนี้นะ <coughs> มันยังไม่จบนะ เราเอาแค่เกริ่นๆไว้นะคะ เรามาต่อกันนะคะ อันนี้มีเสียงใครเปิดไมค์หรือเปล่าคะ อ๋อ ไม่มีเลยเนาะโอเคเราเริ่มเลยนะคะ ตอนนี้พอเราเจอตังที่ว่าสั่งใช่ไหมคะเราก็มองไปอ๋อเป็นประโยคเลขนอกนะเราก็ มองไปเรื่อยๆจนถึงจุด full stop ใช่ไหมคะ พอเราเจอตรงจุด full stop แล้วใช่ไหมคะอันนี้เราก็เริ่มแปล เราแปลเราก็แปลอะไรคะ ปกติเราก็จะเริ่มนิบาตต้นข้อความตอนนี้มันมีกาลสัตตมีเราก็เอากาลสัตตมีแปลก่อนเลยนะ ตังที่ว่าสั่งนะไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น2ใช่ไหมคะทุติยาเราเคยบอกแล้วถ้าเป็นกาลสัตตมี2 3 7เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนก็ตามนะคะเวลาเราแปลเป็น7หมดนะคะแล้วก็แปลเป็น7หมดอย่างนี้นะคะไอ้ตัวนี้ตะศัพท์ก็แปลว่านั้นใช่ไหมคะอันนี้ที่ว่าสะนี่แปลว่าวันใช่ไหมคะแต่นี้เวลาแปลเป็น7แล้วก็เป็นในนะคะอย่างเงี้ยนะคะเราก็บอกว่าตังที่ว่าสังในอะไรคะ เนี่ยในคือ7นะในวันนั้นนะคะในวันนั้น พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็มามองตัวทำไมคะ ตัวกาลสัตตมีจบก็เป็นประธานใช่ไหมคะอ่ะเราก็มามองที่ประธานนะคะ เราก็ขยับอันนี้ก่อนมันเลื่อน ตอนนี้เราเห็นประธานนะคือภัควา นะตอนนี้ภัควานี่ก็มาตัวประธานเราก็แปลว่าอันว่าใช่ไหมคะอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะภัควาอันนี้เป็นอะไรคะกติปยศัพท์ นะคะก็คือศัพท์ VIP ก็คือศัพท์พิเศษมี12นะคะ12ศัพท์นี้แจกไม่เหมือนพวกวิภัตนามธรรมดานะแจกต่างหากนะคะอันนี้เราก็กั้นนะกั้นตรงนี้เป็นกริยาในระหว่างนะคะแล้วก็มาดูตรงนี้ อันนี้มันขยับไปเนาะ เราก็เลื่อน ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราดูตรงไหนคะเราดูตรงไอ้ยอยักษ์ยอยักษ์นี่เป็นอะไรคะเป็นเนี่ยตูนาธิปัจจัย ตูนาธิปัจจัยเขาแปลงร่างมาเป็นอะไรคะเป็นยะ อย่างนี้นะคะ เราก็แปลว่าอะไรคะตูนาธิปัจจัยแปลว่าแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ตัวเนี้ยเป็นอะไรคะ ภัควาเนี่ยใช่ไหมคะพระผู้มีพระภาคเจ้า เราก็ใส่ราชาศัพท์ว่าทรงใช่ไหมคะตัวนี้แปลว่าออกใช่ไหมคะออกอะไรคะยะปัจจัยตุนาธิปัจจัยแปลว่าแล้วทรงออกแล้วนะคะก็หมายความว่าอะไรคะ เสด็จไปเลยนะเอาเสด็จไม่ต้องมีทรงเสด็จนะเสด็จออกแล้ว คือแทนที่เราจะใส่ว่าทรงเสด็จออกแล้วเราก็เอาตัวเดียวเสด็จอย่างเดียวนะ เสด็จออกแล้ว อย่างนี้นะคะตัวนี้นะตอนนี้เรามาต่อตรงนี้ที่เมื่อกี้ เล่าเรื่องให้ฟังนะเราเห็นมหากรุณาสมาปฏิโตใช่ไหมโตเนี่ยเขาเป็นอะไรคะเขาเป็นอับ อะไรคะอัพยยศัพท์ ถ้าโตเป็นอัพยยศัพท์เนี่ยเขามีแค่5กับอะไรคะ3 3กับ5ถ้า3เราแปลว่าข้างถ้า5เราแปลว่าจาก บางทีก็แปลว่าแต่ก็ได้นะคะตอนนี้ในที่นี้เราก็แปลว่าจากนะคะนี้พอคำนี้ มาแล้วก็เอาตัวนี้ทับศัพท์ไป ก็แปลว่าอะไรคะสมาบัติ ใช่ไหมคะเนี่ยสมาปฏินะแปลว่าสมาบัติก็มีตัวนี้จากก่อนนะเป็นอัพยยศัพท์นะเสร็จตรงนี้เป็นมหากรุณาเราจะทับศัพท์ก็ได้แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นว่าแปลตัวนี้แปลว่าใหญ่ก็ได้นะคะตัวมหาเนี่ยแปลว่าใหญ่ ตอนนี้เราก็แปลให้เพาะ หน่อยก็ได้นะคะว่าจากอะไรคะ สมาบัติใช่ไหม อันอะไรคะ อันประกอบแล้วด้วยอันนี้นะพระกรุณาอันนี้คือใส่พระไปนะอันประกอบแล้วด้วยพระกรุณาใหญ่ นะพระกรุณาใหญ่อย่างนี้นะคะ ต่อมา เราเวลาเราแปลนะคะเห็นไหมแปลกรัสตมีแปลประธานแปลกริยาตอนนี้คือกริยาเนี่ย คุมภาคอยู่ตรงนี้แต่เรามีกริยาในระหว่างเราจะต้องแปลกริยาในระหว่างทุกตัวให้หมดนะ สมมติเราเจอมีกี่ตัวเราก็แปลตรงกริยาในระหว่างจบ แล้วเราค่อยมาแปลกริยาคุณภาคเข้าใจไหมคะอันนี้เราก็แปลโดยที่เป็นกริยาเสร็จแล้วลูกศรก็ ไปซ้ายมือหมายความว่าตรงนี้ขยายกริยาในระหว่าง นะคะเข้าใจไหมคะเนี่ยขยายในกริยาในระหว่าง พอเราแปลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็แปลตัวนี้เลยนะคะแล้วตัวนี้เราเห็นตรงเนี้ยเราก็ทับศัพท์ใช่ไหมคะมันก็เป็นกาลสัตตมีเหมือนกันนะแล้วก็ใช้คำว่า7ก็คือใน อะไรคะในสมัยเลยนะคะแต่นี้พอตัวเนี้ยเราก็ต้องจำไปตัวพลวะสอนไปแล้วครั้งที่แล้วนะคะแปลว่าอะไรคะมีกำลังจำได้ไหมคะ เราก็มาต่อตรงนี้เลยว่าอะไรคะ7กาลสัตตมีแปลว่าในสมัยสมัยอะไรคะ เรามาดูตัวนี้ ในเนี้ยเขาเป็นอะไรคะ เขาเป็นตัวนามกิจนะคะเขาก็จะเป็น ตัว กัตตุ รูปใช่ไหมอธิกรณะ สาธนะ นะเสร็จแล้วตัวอธิกรณะสาธนะเขาแปลว่าเป็นที่ นะคะพอเป็นที่เสร็จเราก็พูดเลยเนี่ย ในสมัยเป็นที่นะคะแต่ตอนนี้ตรงนี้ ขจัดนะขจัดอะไรคะเฉพาะ ขจัดเฉพาะซึ่งความมืดก็ซึ่งมืดนะมีอะไรคะ มีกำลัง นะตรงนี้มีกำลังคือตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องได้ตัวนี้นะคะว่าอะไรคะขจัดเฉพาะซึ่งมืดแล้วส่วนตัวนี้เป็น ศัพท์นี้เขาเป็นอะไรคะเป็นนามกิจอธิกรณะสาธารณะแปลว่าเป็นที่ นะ ในสมัยเป็นที่ขจัดเฉพาะซึ่งมืดมีกำลังนะคะ พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ไปหากิริยาในระหว่างเจอแล้วตรงนี้นะคะเราก็กั้นไปเลย เราก็ดูตรงนี้เลยอันตปัจจัยเห็นไหมอันตปัจจัยก็แปลว่าเมื่อแปลว่าอะไรคะแปลว่าอยู่ แล้วมีวิภัตติตัวเองไหมไม่มีเขาวิภัตติตัวนี้เขาทำไม เขาเป็นปุงลิงใช่ไหมเขาตามใครเขาก็ตามประธานนะคะตอนนี้ประธานเนี่ยเขาเป็นอะไรคะเป็นปุงลิงใช่ไหมคะใช่ไหม แต่ว่าเป็นกติปยัตศัพท์มันก็เลยจะไม่ได้เป็นสระโอนะคะเข้าใจไหมคะเหมือนตัวสัทถาก็เหมือนกันนะแล้วก็ภัควาอย่างเงี้ยนะเป็นกติปยัตศัพท์เขาก็จะแจกไม่เหมือน วิภัตนามธรรมดานะ อันนี้พอเป็นปุงลิงเราก็ใส่สระโอเข้าไปนะ ตอนนี้ มีราชาศัพท์เราก็ใส่คำว่าส่งใช่ไหมตัวนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่าตรวจดู ตรวจดูหรือว่าแลดูก็ได้นะโวโลเกนโตอันตะแปลว่าอยู่เอามาไว้ข้างหลังนะคะถ้าอยู่ข้างหน้าแปลว่าเมื่อตอนนี้มีราชาศัพท์เราก็ใส่ทรงทรงอะไรคะ ตรวจดูที่เมื่อกี้อธิบายว่า ต้นเรื่องก่อนที่จะแปลนะคะว่าพระพุทธเจ้าอะค่ะพระศาสดาทรงตรวจดูใช่ไหมในที่นี้คืออะไรคะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูใช่ไหม ตรวจดูอยู่ แล้วนี้ดูอะไรคะโลกังเนี่ยดูก็ซึ่งก็คือเรียกหากรรม ซึ่งโลกนะคะ พุทธจักขุนาเห็นไหมเราเห็นไหมเรามีกิยาในระหว่างตัวเหล่านี้อยู่ข้างหน้าแล้วก็คือขยายอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหมคะขยายกิยาในระหว่าง แล้วก็โลกังซึ่งโลก ต่อมาเราก็เห็นนานาเป็นนาวิพัฒน์ใช่ไหมเวลา ตัวนาเนี่ยมันก็คือสามตติยาวิพัฒน์นะเราก็ใส่คำว่าด้วย นะคะโดยตติยาที่แปลว่าด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งนะเราก็เอาด้วยนะ ตอนนี้ตัวจักขุก็คืออะไรคะ พระจักสุนะคะเนี่ยเราก็ใส่คำว่าพระลงไปนะพระจักสุของใครคะตรงเนี้ยอันนี้เราก็เป็นของนะก็คือหกก็คือฉัตถีตับปุริสสมาเนี่ยของพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็ใส่ของพระพุทธเจ้า นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตรงนี้เราก็บอกว่าด้วยพระจักสุของพระพุทธเจ้า ตัวต่อมาเราก็เห็นตรงนี้ ตะถังเนี่ยนะ เราก็เห็นเนี่ยปุริสะตะถังจำได้ไหมคะ เนี่ยตัวนี้คือสี่นะคะจตุถี วิภัตนะคะ อันนี้เราก็แปลตรงนี้เลยว่าเพื่ออัน แล้วก็ใส่คำว่าเพื่ออันอย่างนี้นะคะ เพื่อคืออะไรคะ เพื่อเนี่ยคือคำแปลใช่ไหมคะแก่เพื่อต่อ แต่ตรงนี้มันเป็นอะไรคะมันเป็นคุณนามเป็นวิเศษณะขยายใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มีคำว่าอันก็เป็นเพื่ออัน เติมมาอย่างนี้นะคะเพื่ออันเพื่ออันอะไรคะ ทิศธาตุใช่ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ ตอนนี้เวลาเป็นคำราชาศัพท์เห็นแล้วก็บอกว่าทอดพระเนตร ทอดพระเนตรแทนนะเราก็ได้ศัพท์มาแล้วนะทัสสะนัตถังนะคะแปลว่าเพื่ออันทอดพระเนตรนะคะ ตอนนี้มาดูตรงนี้อันนี้เป็นเวไนยสัตว์ใช่ไหมคะตอนนี้มันเป็นเหล่าพันเนี่ยพันธุอย่างเงี้ยนะ เผ่าพันธุ์เขาอะนะคะเสร็จแล้วตรงนี้ลงอะไรคะลงอานังก็เป็นอะไรคะพหุวจนะแล้วก็จะเขียนว่าสองทั้งหลายตรงนี้เป็นทุติยาแต่เป็นแบบพหุวจนะเราก็เลยเป็นสองทั้งหลายโอเคไหม อันนี้เราก็ใส่ตรงนี้ว่าซึ่ง จุดๆทั้งหลายเนี่ยนะอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็เอาคำแปลนี้อันนี้เราก็ใช้ทับศัพท์ไปเลยจะได้แปลง่ายนะคะเราก็บอกว่าซึ่งอะไรคะ ซึ่งเผ่าพันธุ์แห่งอะไรคะตรงนี้แห่ง อันนี้คือ6นะคะฉัฏฐีวิภัตติแห่งเวไนยสัตว์ทั้งหลายอันนี้คือง่ายสุดแปลทับศัพท์ แต่ถ้าเราจะแปลให้ถูกต้องใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเดี๋ยวจะ กลัวว่าจะจำไปไม่หมดนะคะเราก็ต้องแปลอย่างนี้ ซึ่งสัตว์ใช่ไหมคะเราก็ต้องโยกมาสัตตานัง นะอย่างเงี้ย ซึ่งสัตว์ผู้อะไรคะอันนี้ผู้เป็นใช่ไหมผู้เป็นเผ่าพันธุ์ใช่ไหมคะ ผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งสัตว์ใช่ไหมแห่งสัตว์ผู้อันอะไรคะตรงนี้เป็นวิบุกรรม แปลว่าผู้อัน ผู้อันอะไรคะพระองค์ก็คือพระควานะก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์พึงทรงแนะนำตัวนี้ สัตว์คือพึงทรงแนะนำนะคะ แนะนำ